กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสี่ราศีครับ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม และ ราศีมีนครับ ราศีธนูกันก่อนนะครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์รายสัปดาห์นะครับ ดาววาสนาการงานการเงินและก็ความฮักครับ ดาวพระฤหัสบดีครับเป็นดาวจุลธนุหรือดาววาสนาของเจ้าลัคนาราศีธนูนะครับ ที่นี่ก็ยังเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนพุทธะเป็นราชโชค โดยรวมครับวาสนาโดยรวมยังคงดีครับยังคงมีกำลังหนักยังคงมีไฟนะเพราะว่าดาวเป็นราชโชคหมายถึงวาสนาโดยรวมเนี่ยการทำงานการใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยการเงินความรักโดยรวมถือว่าดีครับเพราะว่าเป็นดาวคุ้มภัยตัวนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งผู้รักผู้ใหญ่สนับสนุนราชโชคหมายถึงมีคนยิบจับอย่างยิบยื่นอย่างก็ยากอย่างก็มีโอกาสสำเร็จโดยง่ายนะมีคนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวจุลพันธุตัวช่วงนี้ครอบครัวก็ยังคงดีครับสามารถใช้เวลาในการอู้คุยกันให้กำลังใจกันได้นะครับวาสนาโดยรวมเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเรื่องของมรดกหรือตัวนะครับ มีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั่นนะและมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวก็ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังคงเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องนะจะยิบจับอย่างเป็นเงินไปท้องได้หมดนะครับเมื่อคุณลงมืออยากลงมือทำกับปอนะครับยากได้เลยนะครับ ดูตีดาวพระจันทร์นะครับดาวจุลมรณะนะครับที่นี่ย้ายราศีสามเตี้ยครับ ช่วงนี้วันที่สิบแปด สิบเก้าครับอยู่ที่เรือนปัตตานีถ้ามองวาสนาหมายถึงพยายามถ้าทำธุรกิจพยายาม ทำเป็น ทำด้วยตัวเองนะครับถ้ามาเซ็นสัญญายิบจับ เป็นการค้าขายแบบมีหุ้นส่วนช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับหรือธุรกรรมสัญญาใหญ่ๆสำคัญสำคัญเนี่ยพยายามเลี่ยงวันที่สิบแปด สิบเก้าไปนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของความฮักก็หมายถึงว่าต้องประคับประคองความฮักก็ดีครับช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อที่ดวงการดวงความฮักคำกำนะครับสาวถึงสองครับดาวพระจันทร์อยู่ตีเรือนมรณะเป็นเกษตรเข้มแข็งก็หมายถึงว่า ความมรณะได้มรณะไปแล้วนะครับถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ได้ถ้าคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆเรื้อรังบ่หาย มีโอกาสหายได้เลยนะครับวันที่สามถึงสองเนี่ยไปพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังนะครับ อาจจะรักษาได้ถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ ถ้ามองเรื่องของการทำงานก็หมายถึงว่างานนี้คุณช่วงนี้คุณยากได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวความล้มเหลวไม่ต้องขอไม่ต้องกลัวอย่างนะครับอุปสรรคคุณผ่านไปได้ครับการเดินทางการทำเกี่ยวข้องกับงานใหญ่คุณยากได้การเดินทางก็มีโชคลาภหรือว่าความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ วันเสาร์สามถึงเสาร์ห้าครับดาวพระจันทร์เนี่ยมาอยู่ที่เรือนสุภาพช่วงนี้ก็ระมัดระวังน้อยนะครับเป็นการทำงานกับผู้รักผู้ใหญ่นะครับอาจจะไม่เข้าใจกันถ้าเป็นการเดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังเรื่องของนั่นนะครับเรื่องของการเดินทางถนนครับพื้นลื่นพื้นถลายหรือว่ารถล้านะต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวนะครับดาวพระจันทร์ เรื่องของธาตุน้ำนะครับการดื่มน้ำดูแลตัวเก่าครับการเดินทางเดินเท้าก็ต้องระมัดระวังพื้นลื่นพื้นถลายน้ำขังนะครับต่อจากดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ เจ้าเรื่องการงานดาวพระพุธง่ายแล้วนะครับตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะเดือนหนึ่ง มาอยู่ที่เรือนปัตตานีเป็นเกษตราธิบดีงานของคุณหลังจากที่มันติดขัดเคยล่าจ้าหรือว่ามีอุปสรรคมาทดสอบอยู่ตลอดในช่วงเกือบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจาก สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยการงานของคุณจะพลิกกลับมาแล้วดีจะนะครับ งาน บริษัทองค์กรเนี่ยจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากต่างเพศเป็นอย่างดีครับใครทำมาค้าขายดีลงานกู้ค่ากู้สัญญา สนับสนุนคุณดีครับเจรจางานได้นะครับช่วงนี้การค้าขายจะกลับมาดีเจรจาค้าคล่องแล้วนะครับ การงานมีความก้าวหน้ากลับมาดีขึ้นจะนะครับลาภผลจากการทำงานโดยรวมก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องครับแต่มันมีแล้วเก็บไว้บ่อยู่ครับเพราะอยู่จุดเดือนวินาศอยู่จุดเดือนมรณะนะครับ เป็นราชโชคคือมีลาภผลมายัดมือแน่นอนครับการทำงานมีรายได้พิเศษแน่นอนแต่เก็บไว้บ่อยู่ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นการทำงานกับคนหมู่นักแบ่งสรรปันส่วนกันพ่อง ถ้าเป็นการค้าการขายได้ไม่เป็นสตังค์ก็แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญนะครับคุณก็จะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับ การสังคมช่วงนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนเพื่อนร่วมงานดีครับหัวหน้าเจ้านายครับสนับสนุนคนดีครับดาวจุลสุภาดาวพระอาทิตย์น่ะอยู่ที่เรือนปัตตานีของครับเนาะโดยเฉพาะหัวหน้าเจ้าถ้าเป็นการเสนองานกับหัวหน้าเจ้านายที่ต่างเพศกับคุณเนี่ย เขาจะช่วยเหลือคุณอย่างดีเป็นพิเศษนะครับ การ มีความดีความชอบก็เป็นของคุณนั่นแหละครับต่อตีดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์จุลการเงินก็ยังคงดีต่อเนื่องครับการเงินน่ะคือมันเหนื่อยมันอิดแน่นอนครับเพราะเป็นดาวพระเสาร์เนี่ยแต่มันได้แล้วมันได้นะครับได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนการทำมาหาเงินเนี่ยอาจจะต้องอิดห่องแต่ได้ได้หลายตังค์ตัวนะครับพอสถิติเรือนซาชะเนี่ย เป็นเกษตราธิบดีเรือนที่สองเนี่ยคือมีโอกาสงานเดิมก็มีรายได้อยู่แล้วมีโอกาสเห็นรายได้เสริมช่องทางงานใหม่ๆตัวนะครับยิบจับอย่างลุยได้เลยครับพวกงานใหม่ๆเนี่ย การจับจ่ายใช้สอยก็ยังมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนโรไหลครับรายรายจ่ายจากการเดินทางที่มันหนักขึ้นนะครับรายจ่ายจากการสังคมหรือว่าภาษีสังคมอยู่พ่องแต่โดยรวมขอคุณดูแลเรื่องของควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ให้ได้นะครับเพราะว่ารายได้ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บนะครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระพุธครับเจริญความฮักคู่ครองครับย้ายราศีมาแล้วนะครับหลังจากที่ เคยมีอุปสรรคอยู่พ่องใครที่มีครอบครัวมีแฟนนี่แล้วอาจจะมาเข้าใจกันทะเลาะกันพ่องนะแต่หลังจากสิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยความฮักจะกลับมาดีขึ้นชนะครับความฮักเป็นแบบดูแลเอาใจใส่กันนักขนาดเพราะเป็นตำแหน่งเล็งลัคนาตัวเนี่ย ดูแลใส่ใจกันช่วยเหลือกันเป็นพิเศษนะครับความฮักก็มาดีแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังโสดดูดาวพระ ดูดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนมรณะเป็นราชโชคนะครับก็ถือว่าความฮัก มีช่วงนี้มีคนเข้ามารู้รู้ใจนะครับพบเจอตั้งไก่อู้คุยกันได้แต่ต้อง ต้องพยายามดูใจกันยาวครับเพราะดาวยังสถิตอยู่ที่เรือนมรณะเนี่ยต้องดูใจกันยาวน้อยแล้วก็ดาวเจริญพุทธะเรื่องของฮักใหม่ก็ยังอ่อนแอนะครับพยายามปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามาเข้ามาในรูปแบบของการอู้คุยนะเรื่องของการเงินการลงทุนก็ต้องระมัดระวังเตือนตัวเก่าครับอาจจะมาทุกอาจจะเสี่ยงที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ตัวนะครับควรฮักตัวเก่าไว้ตัวนะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับจาวลัคนาราศีธนูครับต้องบอกว่าการงานดีมีความก้าวหน้าครับการเงินโดยรวมถือว่าดีครับมีรายจ่ายหลายมีรายได้หลายครั้งแต่จะมีรายจ่ายอยู่ของประคับประคองไว้ได้นะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีขึ้นจะนักเลยนะครับเอาใจใส่กันนักครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนจาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ว่าธนูดวงดีทุกเรื่องนะธนูดวงดีกูเรื่องนะครับขอคุณมีดวงดีกูเรื่องครับการงานก็ดีการเงินก็ดีความฮักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณตลอดปีตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีมังกรครับ พยากรณ์รายสัปดาห์ครับวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ ดูติดาวาสนาการงานการเงินและก็ความฮักนะครับก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่า มังกร การงานดี มีทรัพย์สิน ทุกคนมีการงานที่ดีมีทรัพย์สินนับจากคอมเมนต์นี้เลยนะครับ ดูติดาวาสนาการงานการเงินและความฮักครับดาววาสนาคือดาวพระเสาร์ครับช่วงนี้ยังครองเกษตราธิบดีวาสนาดวงถือว่าดีแน่นอนครับวาสนาโดดเด่นด้านการเงินการหารายได้จะยิบจับอะไรอย่างกับเป็นเงินเป็นทองได้ครับดวงเปิดแล้วดาวเปิดแล้วอยู่ที่ตัวคุณอาจจะเปิดใจลงมือเนี่ยมาได้แค่นั้นนะครับความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังน้อยดาวพระอังคารนะครับเจริญพันธุเนี่ยมาสถิตอ่อนกำลังในที่เรือนปัตตานีเป็นนิดถ้ามองเรื่องของความสัมพันธ์ในตั้งติตั้งบ้านเนี่ยพยายามอู้คุยกันให้ดีนะพระใจเหตุใจผลกันนะครับจะไม่ใช่อารมณ์ที่จะมี ความเดือดเนื้อร้อนใจกันได้นะครับใครที่มีแฟนก็หมายถึงว่าต้องเอาใจใส่กันให้ดีหน่อยจะไปเอาชนะกันก็บ่ดีนะพยายามประคับประคองถนอมใจกันนะครับก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับแต่ถ้ามองพันธุเรื่องของบ้านเรื่องของที่พักอาศัยก็ต้องตรวจตาดีครับมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมบ้านซ่อมแซม วัสดุอุปกรณ์ตรวจตาให้ดีครับหรือว่าใครมีรถยนต์มีรถลายานพาหนะตรวจตาให้ดีนะครับจะได้รีบซ่อมนะจะได้จะได้เดินทางปลอดภัยกับตัวเขานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ครับจรมรณะมาอยู่ที่เรือนอริเป็นดวงพลิกกลับเลยนะครับหมายถึงถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ได้ มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่มันเคยเป็นเป็นหายนะบ่หายสักเที่ยเป็นเป็นหายเลือดลังเนี่ยพบแพทย์โรคหมอในช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสรักษาได้หายได้เร็วถูกกับโรคถูกกับดวงวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธนะดาวจุลอริใหญ่ราศีแล้วนะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยมาอยู่ที่เรือนอริเป็นเกษตรก็ชัดเจนว่าคุณจะมีดวงพิเศษเป็นหัวดวงไพรีพินาศดวงอริ ไปอยู่กับอริแล้วนะเนี่ยอย่างก็มีโอกาสจะสำเร็จสูงนะครับเป็นดวงของการแข่งขัน การแข่งขันประมูลประกวดสอบแข่งขันเนี่ยคุณก็จะได้นะครับจากนี้ไปตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับไม่ต้องกลัวอุปสรรคใดๆนะครับเนี่ยยิบจับเนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการงานนะครับจากลัคนาราศีมังกรช่วงเรื่องการงานดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้ยังเป็นราชาโชคอยู่ที่เรือนปัตตานีการงานโดยรวมยังดีแน่นอนครับมีโอกาสได้พัฒนาตัวเก่ามีโอกาสงานก้าวหน้าครับใครทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะครับหรือว่าทำธุรกิจก็ได้รับเรื่องของลูกค้านะโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ตั้งเพศนะหรือลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำยังคงสนับสนุนยังคงซื้อสินค้าและบริการของคุณอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับลาภผลโดยรวมช่วงนี้ อยู่ที่เรือนปัตตานีแต่เป็นนิดก็หมายถึงว่ามักจะมีลาภผลเนี่ย ฮับฮับลาภผลมาแล้วหักษาไว้บ่ได้นะครับถ้าเป็นลาภผลลาภร้อยเนี่ย มักจะเสียเบี้ยบายรายทางไว้พ่องนะถ้าได้มาแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญนะครับจะเก็บรักษาลาภผลโจกลาภลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ การสังคมช่วงนี้ยังคงดีครับยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเปิดโรงงานหรือลูก้ายังลูก้าโดยเฉพาะกลุ่มของลูก้ารายใหม่ไปบอกต่อกันนะครับ ดาวพระพุธ เจ้าเรือนสุภะช่วงนี้มาอยู่ที่เรือนอริตัวก็หมายถึงว่า เป็นเกษตราธิบดีนะครับคือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเหลือคุณดีแน่นอนครับใครทำงานบริษัทองค์กรเนี่ย งานยากๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนมาช่วยเหลือมา support แล้วก็รวมถึงเรื่องของ backup เส้นสายกับคุณด้วยนะครับมีความก้าวหน้าร้อยอยู่แล้วครับเนี่ยการยังงานทุ่มเทให้เต็มที่ครับใครทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำเนี่ย ยังคงซื้อสินค้าบริการคุณอย่างต่อเนื่องนะครับได้การงานที่ดีแล้วการเงินก็ย่อมดีตามนะครับ ต่อติดดวงการเงินเลยนะครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับเจ้าเรื่องการเงินดาวพระราหูยังคงเข้มแข็งเป็นเทวิโชคแหละ หมายถึงว่าการเงินการหารายได้ยังคงดีต่อเนื่องครับอยู่ที่เดือนพันธุด้วยนะใครทำงานเกี่ยวกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะช่วงนี้ก็ยังคงดีต่อเนื่องครับจะขายก็ขายได้ง่ายนะขายบ้านขายที่ดินขายรถนะครับ รายได้กับถูกอกถูกใจคุณแน่นอนครับการเงินโดยรวมถือว่าดีนะครับวันหน้าการสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้นะครับ ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่า ยังคงเข้มแข็งเป็นราชโชคนะคุณบริหารจัดการทรัพย์สินได้ครับกระแสเงินสดสภาพคล่องก็ยังคงดีนะครับรายจ่ายส่วนหนึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับรายจ่ายครอบครัวหรือคนฮักนะแต่โดยรวมเนี่ยรายได้คุณดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่ามีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ดวงความฮักครับจากลัคนาราศีมังกรครับ มีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวจุลปัตตนิกูครองคนฮักครับติดนิยายราศีสามเตี่ยนะครับวันที่สิบแปด สิบเก้าช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอริกันเนาะบางทีมาเข้าอกเข้าใจเราพยายามเอาชนะกันอะวันที่สิบแปดถึงสิบเก้าเจ้าลัคนาราศีมังกรก็ควร อู้คุยกันให้ดีใจเหตุใจผลนะครับใจเย็นๆไว้นะครับประคับประคองก็จะผ่านไปได้นะครับสาวถึงสาวสองครับช่วงนี้ความฮักกลับมาดีขึ้นแล้วครับ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมาเข้าใจกันเนาะหลังจากนี้ก็จะความฮักกลับมาดีขึ้นครับเอาใจใส่กันมากขึ้นพยายามถนอมใจกันสนับสนุนกันดีนะครับเรื่องของการงานการหาเงิน แล้วก็วันที่สามถึงห้าครับความฮักก็จะกลับมาเรื่องของ ต้องระมัดระวังการนำกำนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ที่มรณะเรื่องของการเดินทางห่างไกลกันพ่องเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้หรือบางท่านความเห็นบ่ตรงกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกินกันใจนะต้องอู้คุยกันให้ดีปรับความเข้าใจกันประคับประคองการผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับถนอมใจกันให้นักนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดครับจากลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่มีคนโทรรู้ใจเข้ามาอู้คุยกับคุณนะครับเพราะว่าดวงเป็นราชโชคนะมีบางครั้งก็มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับ แล้วก็ดาวจุลพุทธะนะช่วงนี้ก็ยังคงเข้มแข็งอ่ะก็มีโอกาสอู้คุยกันได้ครับสนับสนุนกันได้ครับวันหน้าก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันได้ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับต้องบอกว่าการงานดีแน่นอนครับมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะครับการเงินโดยรวมถือว่าดีครับคล่องตัวเลยนะครับ ความฮักกับคนเอาใจใส่กันให้นักครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ามังกรการเงินดี มีทรัพย์สินนะ ขอคุณมีการงานการเงินที่ดีและมีทรัพย์สินเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีกุมครับ พยากรณ์รายสัปดาห์ครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีกุม ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุมครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กุมดวงดีทุกเรื่องดวงดีกูเรื่องนะครับขอคุณดวงดีกูเรื่องนับจากนี่เลยนะครับ ดูติดาวาสนาการงานการเงินและกับความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีกุมมีดาวพระราหูนะเป็นดาวจุลวาสนานะครับช่วงนี้ครองตำแหน่งเทวิโชคนะอยู่ที่เรือนสาชาตัววาสนาดวงก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องครับ ได้รับความนิยมได้รับการช่วยเหลือโดยทั่วไปจากคนบุคคลโดยรอบนะครับเป็นเรือนสาชาตัวก็มีโอกาสได้เดินทางได้เข้าสังคมนะครับช่วงนี้มีเครดิตมีกำอู้กำจ่าที่มีคนยอมรับนับถือนะครับจะเนี่ยกินงานกันได้ก็มีคนช่วยเหลือนะเครือข่าย connection ดีนะพยายามเอาตัวเก่าไป หูจักคนนักๆไว้นะครับมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีวันหน้ากันยาการทำมาหาเงินได้ง่ายนะครับวาสนาโดยรวมถือว่าดีนะครับ ทั้งนี้มีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญพุทธะย้ายราศีแล้วนะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไป มาอยู่ที่เรือนพุทธะเป็นเกษตรด้วยนะครับชัดเจนว่า นอกจากเรื่องของดวงโชคลาภก็จะดีขึ้นตัวแล้วยังหมายถึงว่า ใครที่ มีลูกน้องบริวารอยู่ก็จะสนับสนุนคุณดีครับใครที่มีลูกมีหลานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ดวงเสริมให้กับคุณนะครับการทำงานแล้วก็การการเงินเสียงโจกเสียงดวงด้วยนะครับวาสนา แล้วก็มองเรื่องของงานใหม่ก็ได้ครับหมายถึงสามารถเริ่มต้นธุรกิจสิ่งใหม่ๆได้เลยนะครับเดี๋ยวไปขยายพยากรณ์ตีดวงการงานนำกำทั้งนี้ดูตีดาวพระจันทร์นะครับ ดาวจุลอริติดนิยายราศีสามเตียนะครับ วันที่สิบแปดถึงสิบเก้าเจ้าเรือนอริอยู่ที่เรือนพุทธะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังน้อยนะครับอาจจะ ไขเรื่องลูกหรือเรื่องหลานอยู่บางครั้งจะสร้างปัญหาให้เราต้องไปตามเก็บตามแก้กำนะครับมีลูกน้องก็เอาใจใส่ให้ดีนะครับ ผ่านสองวันนี้ไปได้ครับปกติแล้วนะครับวันที่สาวสองสาวถึงสาวสองครับเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นดวงพลิกกลับนะครับหมายถึงว่างานอย่างเงี้ยคุณที่เนี่ยได้หรือว่าถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นกังวลอยู่มีโอกาสหายได้เร็วได้ได้เร็วนะถ้าไปพบแพทย์พบหมอนะครับวันที่สามถึงสองนี่ก็รักษาได้ถูกกับโรคแล้วก็ถูกกับดวงวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้ววันที่สามถึงห้าครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนปัตตนิก็ต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องของกูของคนห้าครับใครที่มีแฟนวันที่สามถึงห้าเนี่ย ต้องระมัดระวังจะไปแข่งกันจะไปเอาชนะกันก็บ่ดีครับมีโอกาสผิดหัวกันได้อู้คุยกันให้ดีเกิดให้ดีก่อนอู้คุณหูดวงก่อนก็ต้องถนอมใจกันก่อนนะครับถนอมใจกันก่อน ดูติดวงการงานเลยนะครับจาวลัคนาราศีกุมครับเจ้าเรือนการงานดาวพระอังคารครับช่วงนี้อ่อนกำลังนะครับ อยู่ที่เรือนอริเป็นความหมายพลิกกลับนะครับหมายถึงว่า งานในแง่คุณจะเนี่ยได้นะครับงานแก้ไขปัญหางานคืองานเนี่ยบางทีงานคุณปกติมีความก้าวหน้านะครับเพียงแต่มีเปื่อนร่วมงานหรือว่ามีงาน คนมีขอมีคนมาขอความช่วยเหลือของคุณนะให้ช่วยแก้ไขปัญหางานนะครับ คุณก็จะถ้าไปช่วยกันนะคุณก็ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้คุณก็จะมีพรรคพวกมีความดีความชอบมีเครดิตนะหัวหน้าเจ้านายก็เห็นความดีความชอบการขึ้นขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งก็เป็นของคุณได้เหมือนกันนะครับความก้าวหน้าก็เป็นของคุณนะครับและยังหมายความรวมถึงว่าใครที่ประกอบอาชีพธุรกิจสินค้าบริการหรือว่าเป็นเซลล์เนี่ยเสนอขาย กับลูกค้ามันช่วงก่อนที่มันติดขัดที่มันยากอ่ะคุณมาปรับปรุงและเสนอในช่วงนี้หรือติดต่อกับมีโอกาสนะครับที่จะเจรจาแล้วมันง่ายขึ้นนะปิดการขายได้เร็วขึ้นนะเพราะว่าดาวอ่อนกำลังได้เป็นอริไปแล้วนะเป็นดวงชนะเป็นห้องเป็นดวงไพรีพินาศนะแข่งขันอะไรอย่างก็ชนะนะครับถ้าเป็นงานคุณก็จะโดดเด่นครับเจรจาค้าขายก็ปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะโดยเฉพาะงานยากๆนะครับ หัวหน้าเจ้านายก็ยังคงช่วยดีช่วยเหลือดีครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นราชโชคด้วยเจ้าเรือนสุภาเนี่ยงานมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาตัวเก่าหัวหน้าเจ้านายก็เห็นความสามารถให้ความดีความชอบครับใครทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้าได้ไงลูกค้าประจำเนี่ยสนับสนุนนะซื้อสินค้าและบริการของคุณอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับ และหลังจากวันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปน่ะ ดาวพระพุธย้ายไม่เป็นเกษตรก็หมายถึงว่างานใหม่ๆคุณเริ่มได้เลยนะครับใครอยากจะเพิ่มสินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยได้เลยครับพอดวงเปิดแล้วนะเป็นเกษตราธิบดีจะยิบจับอะไรอย่างก็ทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นมีโอกาสสำเร็จได้สูงได้เร็วด้วยนะครับดวงการเงินครับจาวลัคนาราศีกุมครับดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะช่วงนี้ยังคงต่อเนื่องครับยังคงเข้มแข็งครับการเงินการหารายได้ของจาวลัคนาราศีกุมดีแน่นอนครับงานเดิมรายได้ดีอยู่แล้วลองพอหาโอกาสช่องทางงานใหม่ตัวนะครับเพราะว่าดาวพระพุธย้ายแล้วดวงเปิดแล้วนะเรื่องของงานใหม่ งานเสริมเริ่มเติมเพิ่มเติมธุรกิจใหม่เนี่ยได้เลยครับรายได้การเงินคุณยังคงดีดีต่อไปครับ รายจ่ายส่วนหนึ่งมีอยู่ห้องนะเพราะดาวพระศุกร์เป็นอริอยู่ที่เป็นราชโชคก็จริงนะแต่เป็นอริหมายถึงว่ามันมีรายจ่าย ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันที่เพิ่มขึ้นนะ เรื่องของสุขภาพก็ได้หรือว่าเรื่องของการดูแลความสุขโดยรวมเรื่องของครอบครัวนะครับแต่ทั้งนี้รายได้ของคุณดีอยู่แล้วนะพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้คุณก็จะมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับดวงความฮักครับจาวลัคนาราศีกุมครับเจ้าเรือนปัตตนิกูครองคนฮักครับดาวพระอาทิตย์ช่วงนี้เข้มแข็งครับเป็นราชโชคอยู่ที่เรือนพุทธะด้วยนะครับสำหรับคนที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ยความฮักจะดีขึ้นจะนะครับสนับสนุนกันดีความฮักแบบสดสดชื่นนะ ภาษาเหนือต้องว่านุ่มบ่าวสาวจีนะกระชุ่มกระชวยกันเอาใจกันนักๆครับคุณลองเอาใจใส่แฟนคุณดูครับมีโอกาสได้รับการสนับสนุนพร้อมเปย์นะพร้อมโอนให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับดาว ดูติดาวพระศุกร์ครับเจ้าลัคนาราศีกุมช่วงนี้อยู่ติเรือนอริแต่เป็นราชโชคก็คือว่า มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับอาจจะมีเสน่ห์นะแต่ท่านนี้ก็ต้องคุยกันให้ยาวๆครับว่าดาวอยู่ติเรือนอริ อาจจะมีเรื่องมาเข้าใจกันในห้องความเห็นมาตรงกันห้องแล้วก็ อาจจะ เขาเรียกว่าดาวอ่อนกำลังที่เนี่ยจะได้ก็ต้องหักตัวเก่าให้นักครับอู้คุยกันให้ยาวบางครั้งเข้ามาแล้วอาจจะเป็นเรื่องของ จวนลงทุนการเงินเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงสตางค์ด้วยตัวนะครับจะได้ควรหักตัวเก่าให้นักครับจากลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสดนะครับสรุปดวงรายสัปดาห์ครับ ต้องบอกว่าของเจ้าลัคนาราศีกุมเนี่ยการงานดีแน่นอนครับมีโจทย์ด้านการแข่งขันงานมีความก้าวหน้าครับการเงินดีครับมีโอกาสได้เสริมช่องทางงานใหม่ๆด้วยนะครับ ความฮักใส่ใจกันจัดนักครับสนับสนุนกันดีครับคนโสดก็ เปิดใจอู้คุยกันได้ดูใจกันยาวๆครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กุมดวงดีทุกเรื่องกุมดวงดีกูเรื่องนะครับคุณมีดวงดีกูเรื่องเลยทั้งการงานก็ดีการเงินก็ดีความฮักก็ดีโชคลาภก็เป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีมีนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่สิบเก้าถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีมีนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์ก็เลยนะครับว่า มีนงานดีมีความสำเร็จ ให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั่นตั้งแต่เริ่มต้นในการกันเลยนะครับ ที่นี่พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและกับความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีมีนมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนานะครับช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งนะครับยังคงต่อเนื่องเลยวาสนาไปอยู่ที่เรือนการเงินก็ชัดเจนนะเรื่องของ ยิบจับอย่างกับเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับคืออย่างเดียวบ่ปอลงมือเนี่ยครับดวงเปิดแล้วดาวเปิดแล้ววาสนาเปิดแล้วอยู่ที่คุณนะครับจะเปิดใจลงมือเนี่ยลงมือทำก่อแค่นั้นนะเนี่ยเราก็สำเร็จเนี่ยแล้วก็มีคนช่วยเหลือนะครับทำมาค้าขายกับเจรจาค้าคล่องนะครับวาสนารวมเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนะครับทั้งนี้มีดาวพระศุกร์ครับจุลมรณะช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนปุตตะเป็นราชโชค ก็จะหมายถึงว่าเป็นความหมายตั้งที่ดีนะครับเพราะว่าดาวเป็นราชโชคเนี่ย ก็หมายถึงเรื่องของการเดินทางหรือว่าโจทย์ความสำเร็จมักมาจากคนอายุน้อยกว่านะใครมีบุตรหลานช่วงนี้เสริมดวงให้คุณครับเรื่องของโชคลาภหรือว่าถ้าทำงานใหญ่ๆงานยากๆคุณเนี่ยได้ครับโดยเฉพาะงานเชิงรุกงานท้าทายหรือว่ารวมถึง เกี่ยวกับข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับมีดวงด้านอสังหาริมทรัพย์ครับช่วงนี้จะขายก็ขายได้จะ ใครเป็นเซลล์เป็นหน้าช่วงนี้เนี่ยได้เลยนะครับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ดาวพระพุธครับย้ายแล้วนะครับดาวเจริญพันธุของคุณครับตั้งแต่วันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุเป็นเกษตรและเป็นองค์เกณฑ์ตัวนะครับพันธุหมายถึงเผ่าพันธุ์หมายถึงครอบครัวนะครับวาสนาด้านครอบครัวคุณจะดีนะมีโอกาสสานสัมพันธ์อย่างที่มันเคยมาเข้าใจพิจใจกันอู้คุยกันได้เคลียร์ใจกันดีความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินนะครับพันธุเรื่องของมรดกสร้างเนื้อสร้างตัวเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินคุณมีโอกาสคุยแล้ว มีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั่นนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเนี่ย ก็มีโอกาสเก็บหอมรอมริบได้นะครับมีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถยนต์หรือเจ้าของที่ดินได้เตยนะครับ หรือว่าใครจะเป็นเซลล์ก็ขายได้ครับขายได้ง่ายแล้วก็ได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับใครซื้อก็ได้ซื้อได้ในราคาที่ดีแล้วก็ถูกแล้วก็เสริมดวงกับคุณด้วยนะครับวาสนาโดดเด่นของการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับ เจ้าเรือนการงานก็คือดาว พระพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนกัมมะนะครับ ยังคงเข้มแข็งเป็นราชโชคนะคือวาสนาด้านการงานยังคงดีอย่างต่อเนื่องครับ คืองานสัมพันธ์กับเงินเงินสัมพันธ์กับวาสนาของคุณ คือชัดเจนว่าวาสนาการทำงานและการเงินดีแน่นอนครับจะยิบจับมาอย่างเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับอย่างที่บอกนะครับทุ่มเทให้เต็มที่นะครับจะไป จะไปขี้ข้านจะไปหาข้ออ้างก็ไม่ได้นะครับดวงเปิดขนาดนี้แล้วนะครับดาวพระเสาร์ครับเรื่องของลาภผลช่วงนี้เป็นเกษตรอยู่ที่วินาศก็มักจะมีลาภผลหรือรายได้พิเศษจากการแก้ไขปัญหา ให้กับคนอื่นหรือว่างานยากหรือว่างานอย่างที่มันเก่าๆที่มันมีปัญหาติดขัดล่าจ้าเอามายิบจับปรับปรุงช่วงนี้นะเสนอนะมีโอกาสผ่านได้ได้รับรายได้พิเศษด้วยนะครับใครทำมาค้าขายก็หมายถึงว่า กลุ่มของลูกค้าลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมนะครับฐานลูกค้าเดิมลูกค้าประจำนะยังคงซื้อสินค้าและบริการของคุณอย่างต่อเนื่องครับเป็นลาภผลเป็นสตังค์กับคุณได้นะครับกำไรต่อเนื่องครับ หัวหน้าเจ้านายช่วงนี้เจริญสุภะนะครับการผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่อ่อนกำลังนะครับอยู่ที่นันพุทธะก็หมายถึงว่าถ้าเป็นงานใหม่ๆเนี่ย พยายามชะลอไว้ก่อนนะรอดาวใหญ่ก่อนงานใหญ่งานเชิงรุกเนี่ยจะไปฟังเสนอแต่ปรับปรุงให้ดีก่อนครับแต่ถ้าเป็นงานเดิมก็ เสนอได้นะเพราะหัวหน้าเจ้านายโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ก็ยังสนับสนุนอยู่ดีนะครับแต่แต่งานใหม่ๆมันได้นะครับใครทำมาค้าขายก็หมายถึงว่ายังปกตินะครับลูกค้ายังสนับสนุนคนดีนะครับเพียงแต่กลุ่มของลูกค้ารายใหม่ก็ต้องอาจจะ ถ้าจะเสนอก็ต้องจัดโปรโมชั่นให้เขาของก็จะสนับสนุนนะครับซื้อของคุณอยู่นะครับ ดาวพระเกตุอยู่ที่รันอริก็หมายถึงว่า มีโจทย์ด้านการแข่งขันครับช่วงนี้ โดยรวมเลยถ้าเป็นงานยังอยากงานมีการแข่งขันคุณมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ ดาวพระจันทร์ครับจรพุตะตินียาราศีอยู่สามเตี้ยนะครับ ช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้าช่วงนี้ งานใหม่เริ่มได้เลยนะครับ โดยเฉพาะงานงานใหญ่ๆคุณเริ่มได้เรามีโอกาสสำเร็จได้สูงครับเพราะว่าดาวพระจันทร์ครองตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับอยู่ในพันธุ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์งานได้ดีแน่นอนนะครับหรือว่าถ้ามองเรื่องของการจัดระเบียบตีทำงานหรือสถานร้านค้าสามารถใจเป็นวันดีๆได้เลยนะครับวันที่สิบแปด สิบเก้าเนี่ย ในการปรับปรุงร้านค้าแล้วมันจะเสริมดวงด้านการงานการมาทำมาหาเงินนะครับหรือว่าจัดโต๊ะจัดระเบียบในตีทำงานก็ได้นะครับเสริมดวงให้กับคุณดูเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับวันที่สามถึงสองครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนพุทธะเป็นเกษตรช่วงนี้เป็นดวงเปิดแล้วนะครับวันที่สามถึงสองเนี่ยสามารถเริ่มริเริ่มธุรกิจใหม่งานใหม่ได้นะครับจะเสริมดวงเนี่ยแล้วมันราบรื่นและสำเร็จครับใครทำมาค้าขายอยากจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่ใจช่วงนี้นะครับหรือว่าเปิดขยายสาขาใหม่ๆ ช่วงวันที่สามถึงสองเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเฉพาะนะครับ จะเสริมดวงให้กับคุณนะครับธุรกิจใหม่เนี่ยได้ดีเนี่ยได้สำเร็จเร็วครับ สามถึงห้าช่วงนี้อยู่ตรงนี้ระมัดระวังน้อยนะถ้าเป็นช่วงสามถึงห้าเนี่ย ต้องระมัดระวัง ใครทำงานร่วมกันร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่าบางครั้งจะสร้างปัญหาให้นะครับหรือว่าทำงานแบบนี้ แบบนี้หุ้นส่วนในช่วงนี้ระมัดระวังนะครับและยังหมายความรวมถึงว่าธุรกิจใหม่งานใหม่ช่วงนี้ก็ถ้าจะเริ่มนะต้องชะลอไปก่อนนะสามถึงห้านะครับอาจจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องนะครับ ต่อติดวงการเงินครับจาวลัคนาราศีมีนครับเจ้าเรือนการเงินดาวพระอังคารนะครับช่วงนี้อ่อนกำลังนะครับเป็นนิดก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่แปลว่าการเงินการหาได้ยังคงปกติยังต่อเนื่องนะครับเพียงแต่มันมีรายจ่ายแฝงรายจ่าย รายจ่ายถ้าเป็นธุรกิจหมายถึงรายจ่ายเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารนะครับใครทำมาค้าขายอาจจะหมายถึงบางครั้งเป็นเรื่องของ ต้นทุนสินค้าที่มันหนักขึ้นมันแฝงมากับ ต้นทุนอื่นๆนะครับเรื่องของการเดินทางเรื่องของพลังงานนะครับแต่โดยรวมกับการเงินการหาได้มันยังคงยังคงปกตินะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ครับรายจ่ายดูแลกระแสเงินสดสภาพคล่องช่วงนี้ก็เข้มแข็งเป็นราชโชคอยู่ที่เรือนพุทธะก็หมายหมายถึงว่ามีรายจ่ายแฝงนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับ ยังนอกจากลูกน้องบริวารแล้วทำงานบริษัทองค์กรจะหมายถึงรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวการดูแลบุตรดูแลหลานนะครับแต่ทั้งนี้คุณก็ต้อง พยายาม เตรียมการเรื่องของ รายรับรายจ่ายให้ดีครับกับประคับประคองผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับถือว่าถ้าวางแผนให้ดีก็มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้ครับ ดวงความฮักครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพระพระพุธนะครับเจ้าเรือนปัตตนิกูครองคนฮักครับย้ายราศีแล้วนะครับ วันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย มาเป็นตำแหน่งพันธุเกษตราธิบดีตัวความฮักโดยรวมถือว่าจะดีชนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วนะสนับสนุนกันดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานและก็การหามาหาเงินด้วยกันนะครับวาสนาโดดเด่นเรื่องของความฮักดีชนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดดูดีดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ สัมพันธ์กับเจ้าเรือนพุทธะเหมือนกันนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสนะพบฮักหรือว่ามีคนถูกอกถูกใจเข้ามาอู้คุยกันนะมีคนสนับสนุนหรือว่ามีปอซื้อแม่จักมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าหรือเราอ่อนกว่าพ่องแต่ทั้งนี้ก็เปิดใจอู้คุยกันได้ครับเพราะว่าดวงด้านความฮักเนี่ยถือว่าดีแล้วก็เปิดแล้วนะครับ สามารถสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการทำมาหาเงินด้วยกันนะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับจากลัคนาราศีมีนนะครับต้องบอกว่าการงานดีแน่นอนครับมีโอกาสได้เสริมช่องทางงานใหม่ๆด้วยนะครับ การเงินโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับอาจจะมีรายจ่ายแฝงอยู่พ่องนะต้องเตรียมการให้ดีนะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีขึ้นชนะครับสนับสนุนกันดีคนโสดก็เปิดใจนะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า มีนงานดีมีความสำเร็จเพราะคุณมีการงานที่ดีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ